การการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นนะคะกับพี่น้องประชาชนคนไทยและทั่วโลกค่ะ ปรากฏว่าได้มีการสำรวจนะคะและก็พบว่าได้ส่งผลกระทบนะคะกับเรื่องของปัญหาหนี้ในคนไทย ซึ่งมีสถิติข้อมูลค่ะ พบว่าเกิดหนี้นะคะที่เพิ่มขึ้นให้กับประชาชนคนไทยสูงสุดในรอบ สิบหก ปีค่ะ ผลสำรวจหนี้ครัวเรือนไทยนะคะเมื่อสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะมีการคาดการณ์ว่าประเทศไทยหรือว่าคนไทยเราจะมีหนี้อยู่ที่ร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสาม สูงสุดในรอบ สิบหก ปี โดยเรื่องนี้ทางด้านนายธนวัฒน์พลพิชัยประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยได้มีการเปิดเผยผลสำรวจสถานภาพหนี้ครัวเรือนไทยนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากประชาชน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ตัวอย่างพบว่ามีจำนวนหนี้สินเฉลี่ยต่อครัวเรือนนะคะอยู่ที่กว่า ห้าแสน บาทมีภาระที่ต้องผ่อนชำระต่อเดือนเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาท โดยขยายตัวนะคะร้อยละ สามจุดเจ็ด เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนสาเหตุของการเป็นหนี้ค่ะบอกว่ามาจากเรื่องของค่าครองชีพที่ปรับตัวสูงขึ้น รายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายตลอดจนการผ่อนสินค้ามากเกินไป เนื่องจากมีการซื้อสินทรัพย์ถาวรเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้ารวมทั้งการขาดรายได้และการออกจากงานซึ่งภาวะหนี้สินครัวเรือนส่วนใหญ่เป็นหนี้ส่วนบุคคล หนี้อุปโภคบริโภค รองลงมาเป็นหนี้จากบัตรเครดิต หนี้ยานพาหนะ และก็หนี้จากที่อยู่อาศัย อย่างไรก็ตามนะคะ ปัญหาหนี้ครัวเรือนไทยนะคะ จากข้อมูลณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คาดการณ์ค่ะว่าจะมีสัดส่วนอยู่ที่ร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสาม ต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ คิดเป็นมูลค่าหนี้ครัวเรือนอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าเจ็ด ล้านบาทซึ่งถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในรอบ สิบหก ปี นับตั้งแต่เคยทำการสำรวจมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยเป็นหนี้ในระบบนะคะกว่าร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดเก้า ซึ่งมีหลักประกันหนุนหลัง เช่นรถยนต์โฉนดที่ดินมีการวางค้ำประกัน ส่วนหนี้นอกระบบนะคะเกิดขึ้นประมาณกว่าร้อยละ ยี่สิบเอ็ด โดยมองว่าในระยะเวลาข้างหน้าอาจจะมีการก่อหนี้เพิ่มไม่มากนักเพราะว่ายังคงมีทรัพย์สินถืออยู่ และหากเศรษฐกิจฟื้นตัวดีขึ้น ก็จะทำให้จำนวนหนี้ลดลงได้ จากความสามารถในการที่จะชำระหนี้ที่เพิ่มขึ้น ทางนี้นะคะ ภาครัฐไม่จำเป็นต้องเพิ่มมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะยาว แต่ระบุว่าควรสนับสนุนเรื่องการลงทุนทั้งของภาครัฐและก็ภาคเอกชน เพื่อกระจายความเจริญและก็กระจายรายได้ไปสู่ท้องถิ่น เพื่อทำให้เกิดการฟื้นตัวในระยะยาว ผ่านการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน เช่นการลงทุนใน อี อี ซี ที่จะช่วยกระตุ้นให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้น นำไปสู่การจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น พร้อมกับคาดการณ์นะคะว่าสถานการณ์หนี้ครัวเรือนในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก จะดีขึ้นจากเศรษฐกิจที่เริ่มมีการฟื้นตัวหลังจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า คลี่คลาย ซึ่งนั่นหมายความว่าจะทำให้ปัญหาหนี้ครัวเรือนนะคะ ที่ประเทศไทยเราเจออยู่โดยเฉพาะคนไทยนะคะ ที่บอกว่าเป็นข้อมูลที่มีหนี้เนี่ยสูงสุดในรอบ สิบหก ปี ก็จะค่อยๆคลี่คลายลงไปหากว่าไม่เกิดสถานการณ์การระบาดเพิ่มเติมค่ะ